สามเก้าค่ะเซตนี้นะคะตัวละหกสิบบาทสามสิบตัวเซตนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะค่าส่งนะคะส่งแฟตคิดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะคิดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่าส่งนะคะถ้าสนใจทักแอดมินนะคะหรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด แปด สอง สาม เก้า หนึ่ง แปด นะคะเป็นงานแฟชั่นเกาหลีนะคะ ถ้าสนใจ รีบทักหาแอดมินเลยนะคะ
พูดอยู่แน่